รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับ ทีเด็ดสเต็ป2นะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับที่ 10 นะครับ กันยายน 2564 นะครับ วันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับ มาให้อยู่ 2 คู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นบอลฝรั่งเศสลีกหนึ่งนะครับนะระหว่างครับลอริยองกับลีลล์นะครับเตะเวลาตี 2ตรงนะครับ คู่ที่2นะครับเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างเบอร์มิ่งแฮมนะครับกับดาร์บี้ เค้าท์ตี้นะครับเตะเวลาตี 2ตรงนะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ เมื่อคืนนะครับ เหมาให้เชียร์นะครับ คู่แรกนะครับไปที่อาร์เจนตินานะครับ ที่ราคานะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ผลนะครับอาร์เจนนะครับชนะไปครับ 3-0 นะครับ ก็กินครึ่งกันไปครับ ส่วนบราซิลนะครับ คู่ระหว่างบราซิลกับเปรูนะครับอาเหมาก็ให้เชียร์ไปที่บราซิลนะครับ ที่ราคานะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับ ผลนะครับบราซิลชนะไป 2-0 นะครับสเต็ป2ก็แตกกันไปนะครับสำหรับหน้า YouTube นะครับนะ2ตัวนะครับ ใครจะไปทำนะครับบอลเต็งก็ได้นะครับนะครับก็ได้อยู่แล้วนะครับ ไปสรุปบอลนะครับ ในกลุ่มกันก่อนนะครับนะในกลุ่มของเหมานะครับสเต็ป4นะครับไม่แตกนะครับนะแต่ บอล VIP ของอาเหมานะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ แตกทุกวันนะครับนะบวกกันไปอีกแล้วนะครับสำหรับ บอล VIP นะครับ มาวิเคราะห์กันนะครับคู่แรกกันก่อนนะครับ คู่แรกนะครับนะลอริยองกับลีลล์นะครับ มาดูครับสถิตินะครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับลอริยองนะครับเล่นในบ้านครับแพ้ไปครับ 4-1 นะครับนัดที่2ครับ ไปเยือนครับแพ้ 4-0 นัดที่3นะครับเล่นในบ้านแพ้ นะครับนัดที่3นะครับไปเยือนชนะ 1-0 นะครับนัดที่4เล่นในบ้านชนะ 1-0 นัดที่5นะครับ เล่นในบ้านแพ้ไปครับ 1-0 นะครับ มาดูครับ5นัดหลังสุดนะครับของ ลอริยองครับนัดแรกไปเยือนครับเสมอทั้ง2นัดที่2ครับไปเยือนแพ้ 3-1 นัดที่3ในบ้านชนะ 1-0 นัดที่4นะครับไปเยือนเสมอ 1-1 นัดที่5นะครับไปเยือนชนะ 1-0 นะครับ ชนะ2นะครับเสมอ2แพ้ไป1เกมนะครับ มาดูครับเกมเหย้านะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกชนะ 1-0 นัด2เสมอ 0 นัด3ชนะ 2-1 นัด4ชนะ 2-0 นัดที่5ชนะ 4-1 นะครับ ต้องบอกตรงๆนะครับเกมในบ้านนะครับผลงานดีจริงๆนะครับชนะ4เสมอ1นะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดครับของลีลล์นะครับนัดแรกครับเล่นบ้านชนะไปครับ 2-1 ครับได้2ไปเยือนเสมอ 1-1 นัดที่3นะครับ เล่นบ้านแพ้ไปครับ 4-0 นัดที่4นะครับไปเยือนเสมอ3-3 นัดที่5นะครับชนะปารีสไปที่ 1-0 นะครับชนะ2เสมอ2แพ้1เกมนะครับ ดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกเสมอ 1-1 นัด 2 เสมอ 3-3 นัด 3 ชนะ2แพ้ 2-0 นัด 4 เสมอ 1-1 นัดที่ 5 ชนะ 2-0 นะครับ ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 1 เกมนะครับ อ่ะมาดูตารางคะแนนนะครับลอริยองครับอยู่อันดับ 7 นะครับแข่งแล้วครับ4นัดครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมครับมีอยู่ 5 คะแนนครับส่วนลีลล์นะครับ อยู่อันดับ 10 นะครับแข่งไปแล้ว4นัดเท่ากันครับชนะ 1 เท่ากันเลยนะครับเสมอ 2 เท่ากัน แล้วก็แพ้ 1 นัดเท่ากันนะครับมีอยู่ 5 คะแนนเท่ากันอีกนะครับนะ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกครับเปิดมานะครับที่ราคานะครับ ครึ่งลูก น้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.84 นะครับส่วนทีมเยือนน้ำอยู่ที่ 1.06 นะครับ rate ที่ 2 ครับไหลลงนะครับราคานะครับเหลือปอนะครับ น้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นนะครับอยู่ที่ 0.93 นะครับส่วนทีมเยือนน้ำอยู่ที่ 1.00 นะครับน้ำไหลลงครับ rate ราคาเวอร์ครับ rate แรกนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งทั้ง rate แรกแล้วก็ rate ที่2นะครับ อ่ะมาดูกันสักหน่อยนะครับ ราคาครึ่งลูกนะครับไหลลงเหลือราคาปอนะครับ นะไหลลงเหลือราคาปอนะครับ rate ราคาเวอร์ครับแบบนี้ครับถือว่าสมดุลนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ ส่วนนะครับ rate น้ำเจ้าบ้านครับอยู่ที่ 1.00 นะครับอันนี้ rate แรกก็ 1.06 น้ำล้นๆนะครับนะไม่ไหวนะครับแบบนี้นะครับ นะน้ำล้นครับ บวกกับนะครับนะ ราคาไหลลงนะครับนะ น้ำนะครับมันน่าจะน้อยกว่านี้นะครับสำหรับทีมเยือนนะ น้ำเจ้าบ้านนะครับไหลขึ้นก็จริงนะครับแต่ น้ำมันยังน้อยนะครับ <coughs> น้อยกว่า นะครับ น้อยกว่าทีมเยือนนะครับคู่นี้นะครับอาเหมาให้เชียร์นะครับ นะให้เชียร์บอลรองไปนะครับสำหรับคู่แรกนะครับให้เชียร์ไปที่ลอริยองนะครับในบ้านนะครับ มาดูคู่ที่2ต่อครับเบอร์มิ่งแฮมนะครับกับดาร์บี้นะครับ มาดูสถิตินะครับ5นัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับเบอร์มิงแฮมครับไปเยือนนะครับชนะ 2-1 นัดที่2นะครับเล่นในบ้านแพ้ไปครับ 4-0 นัดที่3ครับเล่นในบ้านแพ้ 3-1 นะครับ นัดที่4ไปเยือนแพ้ 3-2 นัดที่5นะครับในบ้านเสมอทั้ง2ครับส่วนใหญ่จะเป็นทางนะครับ ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับนะที่ชนะมากกว่านะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของเบอร์มิงแฮมนะครับนัดแรกไปเยือนนะครับเสมอ1นัดที่2ครับ เล่นในบ้านแพ้ 2-0 นัดที่3ไปเยือนชนะ 5-0 นัดที่4นะครับเล่นในบ้านแพ้ 2-0 นัดที่5นะครับเล่นในบ้าน เสมอ 0-0 นะครับชนะ1เสมอ2แพ้ไปถึง2เกมนะครับ มาดูเกมเหย้านะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกนะครับแพ้ 2-0 นัด3นัด2แพ้ 2-0 นัด3เสมอ 0-0 นัด4ชนะ 1-0 นัดที่5แพ้ 4-0 นะครับ ในบ้านผลงานก็ไม่ค่อยดีนะครับชนะ1แพ้ไปถึง3เกมนะครับเสมอ1เท่านั้นนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของดาร์บี้นะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านนะครับเสมอ1นัดที่2ครับไปเยือนแพ้ 2-1 นัดที่3นะครับเล่นในบ้าน เสมอ 0-0 นัดที่4ไปเยือนชนะ 1-0 นัดที่5นะครับไปเยือนแพ้ 2-1 นะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ1 <coughs> นะครับ ชนะ1เสมอ2แพ้ไป2เกมนะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดแรกแพ้ 2-1 นัด2ชนะ 1-0 นัด3แพ้ 2-1 นัด4ชนะ 2-0 นัดที่5นะครับแพ้นะครับ 2-1 นะครับ เกมเยือนนะครับชนะ2แพ้3เกมนะครับไม่มีเสมอเลยนะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับ เบอร์มิ่งแฮมนะครับอยู่อันดับ8นะครับแข่งไปแล้วครับ5นัดชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับมีอยู่8คะแนนครับส่วนดาร์บี้ เค้าท์ตี้นะครับ อยู่อันดับ15นะครับแข่งไปแล้วครับ5นัดเท่ากันนะครับชนะ1เสมอ3แพ้1ครับมีอยู่6คะแนนนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ คู่นี้นะครับอาเหมามองนะครับว่ามันสูสีจริงๆนะครับคู่นี้นะครับ แฮนดิแคปเปิดมานะครับครึ่งลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.99 นะครับ ส่วนน้ำทีมเยือนนะครับอยู่ที่ 0.91 ครับเลทที่2ราคาคงที่ครับครึ่งลูก น้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ 0.94 นะครับส่วนทีมเยือนนะครับน้ำอยู่ที่ 0.96 ครับเรทราคาเวอร์เรทแรกครับ2ลูกนะครับ เรทที่2ก็2ลูกนะครับ เดี๋ยวขอไปดูหน้าเว็บสักหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ โอ้โหน้ำก็สูสีกันนะน้ำสูสีนะ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ เรทราคาเวอร์นะครับเรทแรกนะครับ ครึ่งลูกนะครับ นะ มาดูที่เรทราคาเวอร์ครับ2ลูกนะครับแบบนี้นะครับไม่ผ่านนะครับนะในสายตาของเมานะครับไม่ผ่านครับ แบบนี้นะครับไม่สมดุลครับน้อยมากๆนะครับสำหรับ ราคานะครับครึ่งลูกเรทราคา2เรทราคาโอเวอร์2ลูกนะครับนะ ไม่ผ่านนะครับ นะครับน้ำเจ้าบ้านนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ 0.94 นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนน้ำทีมเยือนอยู่ที่ 0.96 นะครับนะ ห่างกันนะครับแค่ ไม่กี่ตังเองนะครับนะ2ตังเท่านั้นนะครับนะ คู่นี้ครับเหมามองนะครับนะราคาครึ่งลูกครับเรทราคาโอเวอร์ไม่ผ่านนะครับก็ เชียร์ไปนะครับบอลรองนะครับนามาครับสรุปนะครับ คู่แรกนะครับเชียร์ไปที่นะครับลอริยองนะครับ ที่ราคาปอ นะครับ คู่ที่2นะครับเชียร์ไปที่นะครับดาร์บี้ เค้าท์ตี้นะครับ รอไปที่นะครับ ครึ่งลูกนะครับนะ ส่วนใครนะครับอยากได้บอล VIP ของอาเหมานะครับนะครับ บอลสดนะครับนะหรือสเต็ป2นะครับให้ไปเอาในกลุ่มของเหมาเท่านั้นนะครับ อยากจะเข้ากลุ่มนะครับนะทัก ID Line ของอาเหมามาครับ AHMAO99 นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับนะอาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนๆจากอาเหมานะครับวันนี้อาเหมาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ